มาเบิ่งท้องของแม่นี่ครับพี่น้อง แม่นี่เหลือกำหนดคลอดวันที่9ครับมื้อนี้วันที่1ก็เหลืออีก8มื้ออาทิตย์หนึ่งนี่แหละ นะครับ มาถาลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิออกตรงกำหนดบ่ แต่อัน แม่ที่ผ่านมานี่ก็เพิ่นจะเลทไปมื้อหนึ่งนะครับเลทไปมื้อหนึ่งทั้งสองแม่เลย มาถาเบิ่งแม่นี่เพิ่นจะเลทบ่ นะครับ แต่ว่าท้อง <laughs> ท้องคือใหญ่แท้พี่น้อง ท้องมาใหญ่แฮงแท้ว่า แม่นี่ อันพ่อที่ผสมไปจะเป็นพ่อดูล็อกนะครับ สายกล้าม อันนี้เป็นแม่สองสาย ลาดบวกแลน นะครับ ช่วงนี้ก็จะนอน สบายเย็นสบายครับอากาศเย็นสบาย ตัวจะหนาจักหน่อย ขนหลายครับตัวนี้ขนหลาย อันลูกคลอด อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ คลอดออกมากะ ผู้ใดสนใจลูกเอาไปขุนนะครับสายขุน ก็ติดต่อ มาได้นะครับเปิดจองเหมือนเดิมนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับลูก หรือว่าอยากได้ทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้ นะฮะ ตามกำลังนะครับ ผู้ใดอยากได้แม่ก็มาเอาแม่ ได้ลูกก็มาเอาลูก เอาแม่ลูกก็ได้ นะครับแต่ว่าจะเคลื่อนย้ายบ่ทันได้นะครับต้องรอ เพิ่นหย่านม นะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับแม่นี้ เราเหลือแค่รอลุ้นนะครับ ช่วงนี้ก็จะให้ ยาถ่ายพยาธิ แล้วก็ให้ ยาเสริมน้ำนม ควบคู่กับอาหารเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็จะลดอาหารจักหน่อย ก็จะเหลืออยู่ประมาณ5 ขีด บ่ฮอดโลดอกครับประมาณ5 ขีด เพราะว่าจะส่งผลต่อการคลอดลูกของเขา เขาจะได้คลอดง่ายนะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ